สวัสดีครับ พี่น้องผมทวีคนเดิมด้วยครับพี่น้องมื้อนี้พบพ่อกับผมนะครับที่วัด โพ้นเมืองพี่น้องมาเอาแนวทาง นำหลวงปู่นะครับเนาะว่าหลวงปู่เพิ่นฝัน ดีคือกันแหละพี่น้องได้โทรมาถามเพิ่นแล้วนะครับเอาเกาะแนวทางล้มหลวงปู่ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะครับเนาะพี่น้องเอามื้อนี้เฮาอยู่ในวัด นะครับโพ้นเมืองนะครับโพ้นเมืองนะครับวัดหลวงปู่อยู่นะครับพี่น้องหลวงปู่กำลัง ทำธุระเพิ่นอยู่เดี๋ยวเพิ่นจะออกมานะครับเนาะ ได้มาขอแนวทางลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนี่คือสถานที่ในวัดนะครับในวัดบ้านโพ้นเมืองครับพี่น้อง วัดโพ้นเมืองนะครับบ้านเพิ่นกะ วัดกะบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเนาะก็มี อ่าเป็นตะยูอยู่พี่น้อง นะครับวัดกับต้นไม้ร่มเย็นดีพี่น้องเนาะ เอาช่องทางทวีคนเดิมก็มาเสาะหาแนวทางให้พี่ให้น้อง สู่คู่ทุกคน เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะครับมังใดเด็ดมังใดดี มังใดได้ยินว่าเพิ่นฝันแม่นนะครับให้หวยดีทางช่องทวีคนเดิมก็จะติดตามให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเอาพี่น้องไปติดตามเบิ่งว่าหลวงปู่เล่าที่ให้แนวทางเฮาตัวใดแน่งวดนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆนะครับเนาะเอาพี่น้องไปเบิ่ง รอบๆบริเวณวัดแล้วก็ที่ไปติดตามน้ำปูว่าปูเล่าที่ให้ตัวใดเนาะครับเนาะ ครับนี่คือบริเวณวัด นะครับบริเวณวัดโพนเมืองเด้อพี่น้องเด้อ นะครับวัดกะบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง นะครับเบิ่งบริเวณ ในวัดในว่าไปสากลพี่น้องเนาะเพราะว่า เฮากะ อาจะได้เบิ่งเลขนำหลวงปู่ใส่เวลาสิบนาทีบ่โดนพี่น้องอดสมอดสาเบิ่งอดสมอดสาฟังให้ทางช่องทวีคนเดิม แน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะขอบพระคุณพี่น้องทุกทุกท่านทุกกำลังแรงใจที่เข้ามา อ่านั่งชมเสียสละเวลาอันมีค่าของท่านสิบนาทีมานั่งชมทางช่องเราตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอันนี้คือ สถานที่ในวัดนะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่พี่น้อง ชาวพุทธเฮานับถือสู่ขู่สุคนพี่น้องบ่ว่าไผผมก็คือกันนับถือสุวัดนะครับเนาะ เอาพี่น้องสำหรับวัดใด หม่องใดพี่น้องนะครับมีเงินมีคำผู้ใจบุญสนทานนะครับ อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานใครซอยคาน้ำคาไฟ วัดใดที่ผมได้ลงไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ทุกทุกคนหรือว่าช่องอื่นนะครับ ที่เขามาเบิ่งแล้วนะครับอยากซอย เฮ็ดบุญวัดนั้นวัดนี้พี่น้องคอมเมนต์มาใต้คลิปผมได้เนาะพี่น้องเนาะขอบพระคุณพี่น้อง อ่าที่ติดตามทางช่องทวีคนเดิมนะครับเนาะ ทางวัดทางว่าเพิ่นกะ ขาดทุกอย่างแหละพี่น้องค่าไฟวัดก็ต้องจ่ายเองนะครับเนาะค่าน้ำก็ต้องจ่ายเองบ่คือ อ่าทางอื่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า วัดเพิ่นก็วัดน้อยๆนะครับก็หวังพี่หวังน้องหวังจากไทยบ้านเพิ่นนะครับซอยค่าน้ำค่าไฟนำหลวงปู่กันนะครับนี่คือสถานที่ในวัดบ้านโพนเมืองพี่น้อง นะครับเนาะ ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกกำลังแรงใจ นะครับที่เข้ามาติดตามทางช่องทวีคนเดิมนะครับเนาะตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะครับทางช่องเฮาก็เป็นเพียงแนวทางนะครับที่ไหนเด็ดที่ไหนดีนะครับ ที่ไหนดังที่ไหน ให้หวยถูกนะครับ ทางช่องทวีคนเดิมก็ติดติดตามเสาะหามาให้พี่ให้น้องเนาะพี่น้องเนาะเอาไปดีมาดีนะครับไปโศกมาโศกไปมานมามานให้เงินทองไหลมาเทมาก็ยังสายน้ำเด้อพี่น้องเด้อผู้ที่เขาเบิ่งในช่องทวีคนเดิมนะครับเนาะ นี่คือสถานที่วัดบ้านโพนเมืองพี่น้อง นะครับมาขอแนวทางให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน นะครับว่าปู่เพิ่นจะให้แนวทางเฮาตัวใดงวดนี้งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมเด้อพี่น้อง พี่น้องเฮากะ ติดตามสู่หม่องนะครับผมลงให้พี่น้อง อ่าสู่วัด สู่สำนักนะครับสำนักใดดีสำนักใดเด่น นะครับผมก็ติดตามมาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน อันนี้คือบรรยากาศภายในวัดนะครับ ภายในวัด บ้าน บ้านโพนโพนเมืองวัดโพนเมืองเด้อพี่น้องเด้อ วัดโพนเมืองโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามพี่น้อง เอาพี่น้อง จากน้อยเฮาก็จะได้ไปเบิ่งเลขขอแนวทางน้ำปูนะครับปูกำลังทำธุระอยู่นะครับก็จะให้ปูมาเขียนแนวทางให้เฮานะครับเราพี่น้องก็จะได้เบิ่งกันนะครับเอาเลขเอาตัวดีมาฝากพี่ฝากน้องตอนพี่ตอนน้องแฟนหวยสู้ขู่ทุกคนนะครับมองได้ดีมองได้เด็ดผมก็จะไปติดตามเสาะหามาให้พี่น้องได้เบิ่งกันสู่หม่องพี่น้องมักกะจัดขัดกระพานนะครับว่าช่องทางเราเป็นเพียงแนวทางสลับพี่สลับคลิปช่องหวยนะครับพี่น้องเป็นเพียงแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดนะครับพี่น้องสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเข้าไปติดตามเบิ่งว่าปู เพิ่นจะให้เฮาตัวใดพี่น้อง อ่าตอนนี้ กำลังจะไปหาปูว่าปูทำธุระเลี้ยวไปนะครับให้ปูเขียนให้เฮาข้อได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับเอาพี่น้องไปติดตามน้ำปูนะครับว่าปูจะให้ตัวใดนะครับ เอาพี่น้องตอนนี้ ให้ปูว่า เรานมัสการปูกัน นมัสการครับหลวงปู่ ครับพี่น้องเขาบ่สามารถที่จะถ่ายเห็นหน้าปูได้นะพี่น้องเด้อเพราะว่าเขาอ่ามันบ่ดีครับถ่ายเห็นแต่ส่วนล่างของปูนะครับพี่น้องก็คงจะเข้าใจนะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับ ปูมาแล้วพี่น้องให้ปูเขียนให้ นะครับ ให้ปูเขียนแนวทางให้เฮา พี่น้อง ทางช่องเฮากะ สอหาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเอาปูงะออกให้ผมเนี่ยปูผมมือเดียวงะออกแล้วเอาใบนี่ปูใบข้างล่างปูเออนี่ก็ได้ พับก็ได้ปูพับลงมาก็ได้ ครับผมพับลงมาก็ได้ พับลงมาก็ได้ผม ปูเขียนโหลดปูวันนะ
อืม
ปูเขียนเลยวันที่ผมจะเขียนเอาดอก
มาเขียนวันที่เหรอเขียนวันที่ได้พออ่ะ
ตัว ฮะ อ๋อผมเขียนวันที่เลยครับผม อ่ะพี่น้องปูมาแล้วนะครับเนาะ ปูเพิ่นก็ใจดีพี่น้องเพิ่นก็ให้เฮามายามใดเพิ่นก็ให้สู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 ้มือสู้งวดพี่น้อง อ้าวเขียนวันที่ก่อนนะพี่น้องวันที่หนึ่ง ธันวา ธันวาหกห้าเลยพี่น้องเด้อ หนึ่งธันวาหกห้า บน ล่าง ปู ปูซื้อปูอย่างครับผม
ปู่คำสน
ปู่คำสนนั่นจำบ่ได้ตอนผมไปลงคลิปหนึ่งแล้ว
อืม
ปู่คำสนนะพี่น้องเด้อ ปู่คำสน คำสนพี่น้อง คำสน วัดโพนเมือง
วัดเมืองวัดโพนเหนือ
วัดโพนเหนือบ่ผม
วัดเหนือ
วัดโพน
เมือง
โพน โพนเหนือ วัดโพนเหนือเอาบัดนี้พี่น้องให้ปูเขียนแนวทางให้ ให้ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันอ่ะพี่น้องเนาะ
โอ้เนอะปูเห็นเด้อเลขเห็นเด้อเลขสองตัวเด้อ
ครับผม
ห้าสาม
อ๋อครับผม
ห้าสอง
ครับผม
เท่านี้ละ
ครับผม
วิ่งหา
อ๋อ
บนล่าง
ปูให้วิ่งหาบนลังบ่ครับอ๋อครับผม
อืมวิ่งหาบนล่าง
อ๋อ
เท่านี้ละ
ตอนนี้เมื่อปู
อืมเท่านี้ละ
อ๋อ เอาพี่น้อง ขนชิงลุกหยาบหยาบพี่น้องเด้อ เลขของหลวงปู่ไหมานะครับ ไหมาห้าสาม ห้าสองเจ็ดห้าได้พี่น้องวิ่งห้าบนล่างพี่น้องเนาะเลขตัวนี้รู้สึกว่าจะมาแห้งเลยพี่น้องวิ่งหาพี่น้องหานี่เด่นคักเด่นแน่พี่น้องช่องใดก็มีช่องมีหานะครับไปมองใดก็หา หลวงพ่อวิไส ที่เมืองหนึ่งผมท้ายถ้ำมา
อืม
เพิ่นให้ตัวเดียวกับหลวงปู่เลยบอกว่าคนชิงลูกพี่น้องเพิ่นถือสุงวด เพิ่นว่าเพิ่นถือสุงวดครับครับพี่น้องที่ท้ายถ้ำมาเมื่อกี้นี่พี่น้องไอ้นี่หลวงปู่ หลวงปู่คำสนนะครับวัดโพนเหนือพี่น้องเพิ่นได้ให้ห้าสามห้าสองกับเจ็ดห้าได้พี่น้องเด้อเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาบนล่างนะพี่น้องมักกระจัดขัดกับพานนะครับเพราะว่าช่องทางเขาเป็นเพียงแนวทางให้กับ เอฟ ซี ทั่วโลกเท่านั้นนะครับเนาะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อนี่เลข หลวงปู่คำสนวัดบัวเหนือได้ให้แนวทางเรามาแล้วพี่น้องเนาะ ชอบก็จัดขัดกับพานพี่น้องผมก็มักหาสามหาสองพี่น้องมักเกตหาก็มักพี่น้องมัก นะครับมักคือว่างวดนี้มักอยู่พี่น้อง เอาขอบคุณ ปูที่ให้แนวทางทางช่องทวีคนเดิมนะครับเนาะขอบคุณปูที่ให้แนวทางเด้อปูเด้อนะครับเอาสำหรับช่องทางเฮาก็เป็นเพียงแนวทางให้กับพี่กับน้อง เอา ปูเขียนให้แล้วก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเพราะว่าเฮาก็ ขอ อ่ารบกวนปู่เพียงเท่านี้นะครับเนาะเพราะว่า ปู่เพิ่นกะ มีน้ำใจ ได้ให้เสียสละเวลาอันมีค่าของปู่มาเขียนให้ เอฟ ซี พี่น้องได้เบิ่งนะครับก็บ่รบกวนปู่หลายนะครับเนาะพี่น้องก็จะคงจะเห็นนะครับว่าปู่เขียนให้ลายมือของปู่เองนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาติดตามทางช่องทวีคนเดิมนะครับเนาะ ขอบพระคุณพี่น้องเด้อขอบพระคุณลุงป้า สู่ขู่สู่คนขอบพระคุณตายาย ขอบพระคุณ ทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาดูช่องทวีคนเดิมขอบพระคุณที่เขามาติดตามรับชมขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์ กดรูปกระดิ่งนะครับไว้ในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะเป็นการแจ้งเตือน อ่าเวลาทวีคนเดิมลงคลิปใหม่ๆนะครับพี่น้องก็จะได้เห็นก่อนหมู่ก่อนผู้ใดนะครับเนาะถ้ากดกระดิ่งกดอ่าติดตามไว้พี่น้องเนาะเอาเพราะว่าทวีคนเดิมก็สิเพาะหาพี่แนวทางให้พี่ให้น้องตามวัดตามว่าตามหมองใดที่ว่าเพื่อนได้ตัวดิดตัวดีก็สิเสาะมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันสู่งวดสู่งวดพี่น้องเนาะมักกระจัดขัดกับพานด้วยพี่น้องเด้อ อ่าสำหรับเลข งวดนี้ของหลวงปู่คำสนเด้อพี่น้องเด้อ ของหลวงปู่คำสนงวดประจำวันที่หนึ่งธันวา นะครับบนล่างปู่คำสนวัดพลเหนือนะครับเนาะเพิ่นให้เน้นๆ ห้าสามห้าสอง กับเจ็ดห้าวงกลมห้าสามห้าสองนะพี่น้องเด้อวิ่งห้าบนล่างรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้พี่น้องถึกแท้ๆแน่นอนนะครับเพราะว่าตรงกันกับเลขคุณพ่อวิชัยนะครับพ่อวิชัยเข้ามาทุกงวดคือกันนะครับพ่อวิชัยก็ให้แค่สองหางบนสองหางล่างนะพี่น้องเนาะเอาเลข คิดว่างวดนี้ต้องปังๆแน่นอนพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาติดตามทางช่องทวีคนเดิมพี่น้องเด้อมักแล้วเบิ่งแล้วชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องทวีคนเดิมนะครับเป็นช่องน้อยๆนะครับพี่น้องก็ติดตามหน่อยๆนะครับขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ทวีคนเดิมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ไว้กับพ่อกับ ผมคลิปหน้าได้พี่น้องเด้อฟังว่าพี่น้องคงจะติดตามผมคือเก่าให้กำลังใจใจผมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามรับชม นะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวพี่ประมาอยู่ดีมีแห้งสู้กูทุกคนสวัสดีครับ